สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับผมฮาร์ดอีกครั้งที่รายการสาลิการิมรั้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมใน วันศุกร์ <laughs> ไม่ใช่วันศุกร์สิวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนกันแล้วนะครับผมก็เข้าสู่สิ้นเดือนกันแล้วนะครับก็จะใกล้จะเข้าสู่ช่วงสิ้นปีเข้าสู่เดือนธันวาแล้วนะครับก็แป๊บเดียวนะครับผ่านๆไปนี่เราตั้งแต่คุยกันเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาตอนนี้ก็จะปาเข้าไปสิ้นปีแล้วนะก็จะเป็นหมดช่วงแรกของฤดูกาลแล้วในช่วงธันวานี้นะครับพรีเมียร์ลีกก็จะลงเล่นกันต่อเนื่องยาวไปจนถึงช่วง Boxing Day แล้วก็ยาวข้ามไปจนถึงเดือนประมาณมีนาคมกันแล้วนะครับก่อนที่จะพักเบรกกันอีกครั้งหนึ่งนะฉะนั้นตอนนี้ที่ผมบอกว่าในช่วงเดือนธันวาต่อไปนี้คือทีมมันต้องเร่งหาฟอร์ม ให้เต็มที่แล้วเพราะว่ามันจะเป็นการกำหนดในฤดูกาลนี้แล้วว่าทีมไหนอาจจะทำผลงานได้อยู่ในช่วงไหนของตารางพรีเมียร์ลีกกันนะครับผมส่วนนิวคาสเซิลของเราครับวันนี้ก็จะมีลงเล่นทางพรีเมียร์ลีกนัดที่ 13 ของฤดูกาลนะครับก็เป็นการออกไปเยือนทางคริสตัลพาเลซ ทีมที่มีประเด็นกับเรามาตั้งแต่ช่วงตลาดนักเตะที่ผ่านมานะก็แต่เรื่องของดีลของมาร์คเกฮีนั่นแหละตอนนั้นนะแฟนๆของนิวคาสเซิลกับพาเลซเนี่ยก็มีซัดกันหลายหลายดอกเหมือนกันนะฮะว่าในทาง Twitter นะแฟนพาเลซเนี่ยก็บอกว่าการย้ายทีมของมาร์คเกฮีมันย้ายไปนิวคาสเซิลมันเหมือนกับย้ายออกไปข้างทางอ่ะย้ายไป sideway ไปทีมที่มันระดับใกล้ๆกันอ่ะมันไม่ควรย้ายไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนนิวคาสเซิลของเราตอนนั้นก็แบบว่า เอาไงก็เอาเหอะตอนนั้นพาเลซคริสตัลพาเลซมันก็แบบว่าผลงานค่อนข้างดีมีการคาดการณ์ว่าฤดูกาลนี้เขาจะได้ลุ้นไปถึงแชมเปี้ยนลีกอะไรอย่างนี้นะเพราะว่า เนี่ย ตอนนั้นนะช่วงท้ายฤดูกาลเราก็รู้นะว่าพาเลซผลงานที่แบบชนะรัวๆแบบฟอร์มดีมากๆนะแต่ว่ามาเปิดฤดูกาลนี้ผลงานก็ drop ๆลงไปนะครับผมส่วนวันนี้ก็ มาดูกันว่าไอ้ก่อนเกมกับทางเนี่ยที่เราจะลงเล่นในคืนนี้กับที่ไปเยือนพาเลซนะว่า มันจะมีความเป็นไปได้แล้วก็มีความอัปเดตข้อมูลต่างๆยังไงบ้างนะเกี่ยวกับข่าวสารของทีมนะครับผมเมื่อเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยได้ออกมาสัมภาษณ์ อัปเดตให้เราตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราก็พอเดาได้แหละว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมเกมนี้แล้วก็มีประเด็นอื่นๆ ที่มีข่าวช่วง 2-3 วันก่อนนี้อย่างข่าวที่มีทาง The Times ลงไปว่าเอ้ยจะมีการยื่นมติให้กับทางไอ้ อะไรอะรัฐบาลของอังกฤษนะว่าแบบว่าให้จะให้แบน พวกทีมเจ้าของสโมสรที่เป็น state own พวกเนี้ยพวกอาบูดาบีพวกอะไรพวกซาอุอะไรเงี้ยออกไปจากพรีเมียร์ลีกไม่อนุญาตให้แบบว่ามีอะไรพวกแบบ ประเทศตัวนึงเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลได้อะไรเงี้ยแต่เราจะมาคุยกันว่าพวกไอ้ ข้อมูลตรงเนี้ยว่ามันมีความเป็นไปได้หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยข่าวลือยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วก็มีเรื่องข่าวทั่วไปครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน ในคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะก็ก่อนอื่นก็ต้อง ขออะไรก่อนดีขอ Happy Birthday ทางเอ็ดดี้ฮาวก่อนนะครับผมก็อายุ ผู้จัดการทีมของเราก็อายุครบ 47 ปีในเมื่อวานนี้นะก็วันนี้ก็ได้มาฉลองวันเกิดกันที่ลอนดอนนะฮะผมออกไปเยือนทางคริสตัลพาเลซก็ไม่รู้ว่า แฟนๆทีมนักเตะของเรานะจะบอกว่าทุ่มเทเล่นเต็มที่แบบว่าวิ่งให้แกไหนก็แล้วกันนะว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้กับทางเอ็ดดี้ฮาวได้หรือเปล่านะในเกมวันนี้นะ ก็การอัปเดตของเอ็ดดี้ฮาวที่ออกมาเมื่อวานนี้ก็บอกมีการแบบบอกออกเป็นในๆว่าทางบูโน่แล้วก็ทาง โจวิล็อกนะไม่มีอาการบาดเจ็บมากเท่าไหร่โดยเฉพาะทางโจวิล็อกที่คิดว่าจะไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยเพราะว่า มันมีรูปโจวิล็อกลงซ้อมกับทีม เต็มที่เลยตั้งแต่ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาแล้ว แต่ไม่มีรูปของบูโน่ซึ่งเขาก็คาดกันว่าคงจะได้พักบูโน่นั่นแหละแต่ว่าเอ็ดดี้ฮาวก็บอกว่าบูโน่อาจจะไม่ได้ซ้อมกับทีมมาสักพักหนึ่งช่วงเพื่อพักฟื้นร่างกายแล้วก็อาจจะมากลับมาซ้อมวันนี้หรือว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่งกลับมาแต่ว่าไม่มีรูปที่ทางเซเลน่าถ่ายลงไปใน ทาง Official สโมสรนะครับแต่ว่าน่าจะลงสนามได้เพราะว่าเมื่อคืนนี้ มันมีทางนิวคาสเซิลของชุด U21 อ่ะลงสนามได้มันมีทางลุยส์ไมลี่แล้วก็ทางแมตต์ทาร์เก็ตก็ลงสนามไปกับ ชิดทีม U21 ด้วยชนะไปได้1-0นะชนะพาเลทนี่แหละ ก็นั่นแหละแสดงว่าถ้าสมมุติว่าบูโน่เนี่ยไม่พร้อมลงสนามในเกมวันนี้ ลุยส์ไมลี่อาจจะถูกดันขึ้นมาชุดใหญ่เพื่อไปเป็นตัวสำรองนึกภาพออกไหมนะถ้าลุยส์ไมลี่ลงเล่นในเกมชุด U21 วันนี้ได้อะแสดงว่าบูโน่น่าจะพร้อมลงสนามในวันพรุ่งนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะลงสนามเป็นตัวจริงเลยหรือว่า จะออกสตาร์ทไปแบบนั่งที่นั่งสำรองซะก่อนนะ แล้วก็ตำแหน่งอื่นๆก็บอกว่าทางคาร์ลวิลสันเนี่ยก็อยากจะพร้อมเต็มที่แล้วเริ่มฟิตความฟิตมากขึ้นแล้วที่จะลงสนามได้เต็มที่ช่วงเราก็มาดู 11 ตัวจริงที่จะลงเล่นในคืนนี้กันนะครับผมก็ถ้าจากเอ็ดดี้ฮาวที่มีสัมภาษณ์ออกมาก็ ชุดหลังครับก็จะเป็นโดเป็นนิกโป๊เหมือนเดิมก็มีทางแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับเป็น ซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นลูอิสฮอลแน่นอนแล้วแต่ส่วนทางขวาเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะใช้ลิบลาเมนโตหรือจะใช้ทางกิเลนทิปเปียลงก่อนนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นลิบลาเมนโตลงก่อนนะครับผม ส่วนมิดเซนเตอร์แบ็ก2คนก็นั่นแหละแดนเบิร์นก็จะกลับมาประจำการ เช่นเดียวกับทางฟาบินแชร์นะส่วนมิดฟิลด์3คนเนี่ยมันจะเป็นการดีเบตของแต่ละคนเลยว่าอยากจะให้ลงเล่น ใครลงเล่นบ้างเพราะว่ามิดฟิลด์3คนจริงๆเกมที่แล้วอ่ะ มันก็ไม่แย่มากแต่ว่าสุดท้ายโดยรวมอ่ะมันไม่ดีไงออกมาเกมผลงานแล้วไม่ดีก็อาจจะแพ้แล้วก็มีบางคนเล่นไม่ดีด้วยทั้งวิลล็อกทั้งชอลลองซาบอ่ะก็เล่นแย่ด้วยในเกมที่แล้วนะถ้าให้ผมอ่ะเลือกนะส่วนตัวนะ ผมอาจจะเอาบูโน่กับทางโตนาลี่ลงสนามพร้อมกันวันนี้เลยก็คือโตนาลี่เล่นเบอร์6บูโน่เบอร์7ฝั่งซ้ายก็ได้ส่วนทางขวาเนี่ยจะใช้ลอนสตาฟหรือจะใช้แบบว่า บูโน่ไปยืนฝั่งขวาได้เอาวิลล็อกลงก่อนก็ได้เนี่ยต้องชั่งใจระหว่างจะเอาลองสตาฟกับทางวิลล็อกลงแต่ผมว่าเอ็ดดี้ฮาวคงจะเลือกลองสตาฟก่อน ก็น่าจะไอ้มิดฟิลด์อ่ะก็น่าจะเป็นทาง บูโน่เอ้ยเป็นโตนาลี่บูโน่แล้วก็ทางลองสตาฟนะหรือไม่ก็เอาแบบว่าโตนาลี่เบอร์6ไปเลยแล้วก็ซ้ายโจลิงตันขวาบูโน่เลยแล้วกองหน้าก็ใช้ทางอันนี้ไปเลยอาวิบานกับทาง เบนกอร์ดอนไปเลยนะแล้วก็กองหน้าเป้าเป็นอีซักนะฮะก็มีเวลาสำรองรอเป็นทางคาร์ลวิลสันต่อนะเกมเนี้ยมันไม่เหมือนกับเกมที่แล้วที่ผ่านมาที่เราพอจะเดา11ตัวจริงได้นะแต่ผมว่าเกมนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนเนี่ยมันแล้วแต่คน จะคิดแล้วกันเพราะว่ามันเดาได้หลายอย่างผมว่าไอ้มิดฟิลด์3คนเนี่ย ผมยังเดาไม่ถูกเลยมันต้องมีตัวยืนถ้าว่าบูโน่ลงสนามได้จะเป็นบูโน่แต่บูโน่อาจจะเป็นนั่งสำรองก็ได้ถ้าไม่ฟิตพออะไรอย่างเงี้ยให้โตนาลี่ลงมาก่อนอะไรอย่างงี้ถูกต้องไหม แต่ถ้าให้ส่วนตัวถ้าเดาได้ดีที่สุดเลยนะก็คือต้องเป็นเอานี่ไปเลยเอาบูโน่ไอ้โตนาลี่เบอร์6ไปเลยแล้วก็ซ้ายโจลิงตันขวา บูโน่ไปเลยแล้วลองเล่นดูว่าแบบว่ามันจะ work ไหมเพราะก่อนหน้านี้เอา3คนนี้เล่นมันไม่ work ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาบูโน่ไปเล่นเบอร์6ไงแล้วก็เป็นโจลิงตันซ้ายแล้วก็เป็นโตนาลี่ขวาใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้สลับกันเอาตัวนี้ไปเล่นเบอร์6เนี่ยมันอาจจะดีขึ้นก็ได้เราก็ไม่รู้นะครับต้องมาลองดูแต่ส่วนในเกมรุกเนี่ยก็เหมือนเดิมนะมันก็มีสิทธิ์ว่าจะเอาเป็นโจลิงตันซ้ายกอร์ดอนขวาเหมือนเดิมกองหน้าเป็นอีซักเหมือนเดิมหรือว่าจะเอาสับเป็นฮาวิบานลงมาเล่นเลยแล้วเอาถอยโจลิงตันลงไปข้างล่างก็ได้คือมันมีตัวเลือกเยอะแต่เราจะไม่รู้ว่าเราดู11ตัวจริงก่อนเกมจริงว่าทางเอ็ดดี้ฮาวจะเลือกเกมนี้ยังไงนะแต่แน่นอนมันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเกมที่แล้วเพราะเกมที่แล้วทำผลงานได้ไม่ดีเลยในการเจอกับทางเวสต์แฮมนะครับส่วนถามว่ารูปเกมนี้น่าจะออกมาประมาณไหนนะผมก็ว่าก็น่าจะเป็นเกมที่แบบว่าทางเจ้าบ้านบุกเข้าใส่ เราก็ สูสีคู่คี่กันนั่นแหละในเกมนี้แต่ว่าจะมีใครชนะเนี่ยผมคงบอกไม่ได้นะเพราะว่ามันน่าจะเป็นเกมที่ใกล้เคียงกันมากเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่มีเกมไหนแหละที่เป็นเกมง่ายๆแล้วมันน้อยมากที่แบบโอกาสถ้าเกมจะเป็นเกมง่ายๆก็ไม่ใช่เพราะฝ่ายตรงข้ามมันแย่ไงอาจจะเป็นเกมที่แบบว่ามันเข้าทาง อะไรมันเข้าทางกับ อีกฝ่ายมากเกินไปหรือว่าเป็นเข้าทางฝ่ายเรามากมาก่อนแบบเกมแบบครั้งที่แล้วที่เจอกับเวสต์แฮมเงี้ยมันเป็นเกมที่แบบว่า อะไรทุกอย่างมันเข้าทางเขาทำให้เกมมันดูง่ายของเขาสำหรับเขามากเกินไปอะไรอย่างนี้มากกว่านะแต่ว่าส่วนใหญ่พูดถึงคุณภาพการเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆมันแทบไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ครับที่น่ากลัวมากกว่าคือนิวคาสเซิลของเราอ่ะช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะอะไรถ้าพูดให้แบบว่าเป็นตามหลักการของเป็นหลักการตัวเลขนะมันคือที่ผมบอกไปแหละว่าฟุตบอลน่ะมันคือ ความเป็นไปได้ทุกอย่างอ่ะมันคือความเป็นไปได้มันคือเปอร์เซ็นต์ที่จะประสบความสำเร็จในการเล่น ทุกอย่างนะไม่ได้ตั้งแต่จังหวะเล็กๆน้อยๆอ่ะตั้งแต่จังหวะจับบอลจ่ายบอล อะไรพวกนี้ขึ้นไปจนถึงจังหวะเปอร์เซ็นต์ที่คุณชนะในเกมอ่ะทุกอย่างมันแบบมันจะถูกคำนวณแบบโอ้โหละเอียดมากแบบว่าแต่ละจังหวะของเกมอ่ะมันจะเป็นซีรีส์ มันเป็นอะไรเป็นจังหวะต่อเนื่อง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 ไปจนถึงสุดท้ายว่าตัดสินว่าใครจะชนะ อันนี้ฟุตบอลมันถึงสนุกไงมันเพราะว่ามันเหมือนกับเราได้ลุ้นอ่ะตลอดอ่ะถ้าสมมติว่าแบบยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะฟุตบอลการเล่นนะทำไมถึงเป็นเปอร์เซ็นต์ครับมีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันนะว่าฟุตบอลมันเกี่ยวกับไอ้พวกเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ยังไง เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพนักเตะ กับเปอร์เซ็นต์การเล่นบอลที่อะไรอะมีคุณภาพแล้วกัน สมมุติว่าคุณโยนบอลมายาวๆมาอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์จับบอลน่ะที่คุณจะจับบอลลงพื้นจับบอลลงพื้นแล้วเล่นต่อได้เลยเนี่ยแบบสวยๆอ่ะแบบว่าสามารถให้ทีมได้เปรียบต่อ มันคือยังไงครับ คือถ้านักเตะเก่งพอ เปอร์เซ็นต์ที่จะจับบอลลงสวยๆแล้วก็จ่ายบอลต่อ basic ดีพออย่างเงี้ย มันคือประมาณ 90% ถึงว่าต่อไหมเนี่ยโอกาสที่แบบว่าบอลยาวๆเงี้ยเอ้ยแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเราไปเล่นเงี้ย มันมือสมัครเล่นอย่างเงี้ยลงไปเล่นเงี้ยเอ้ยบอลโยนมาโอ้จะจับบอลโอกาสที่จะจับบอลลั่นเนี่ย มัน สูงไหมนึกภาพไหมโอกาสที่จะจับบอลสวยๆลงมาแล้วจ่ายบอลเล่นต่อได้เนี่ยอาจจะแค่ประมาณ 10-20% อะไรอย่างงี้นึกภาพไหมอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังระหว่างคนนักบอลธรรมดากับพวกนักบอลมืออาชีพนะในพวกพรีเมียร์ลีกเนี่ยในพวก basic บอลอะไรพวกนี้เขาแบบมาตรฐานดีอยู่แล้วแหละแต่พูดถึงว่ายกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าเก่งๆเนี่ยมันเขาจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเล่นบอลแบบว่าสัมผัสบอลที่สำเร็จอะ สร้างแบบบอลที่มีคุณภาพได้เนี่ยมันจะเปอร์เซ็นต์มันจะสูงกว่าไงซึ่งเวลาการเล่นเงี้ยสมมติตัวอย่าง การวางบอลจากแดนหลังเนี่ย นึกภาพ ให้แดนเบิร์นวางกับให้ทางฟาเบนแชร์วางบอล ข้ามไปอย่างเงี้ยคุณคิดว่า คนไหนอะเปอร์เซ็นต์ที่จะแบบว่าจะวางบอลได้สวยๆเข้าขาเพื่อนประสบความสำเร็จแบบว่าให้เพื่อนไปวิ่งไล่เล่นต่อได้เลยอย่างเงี้ยหรือว่าสร้างจังหวะอันตรายเนี่ยใครเยอะกว่ากัน มันก็ต้องเป็นฟาเบนแชร์ใช่ไหม ถูกต้องไหมก็เนี่ยโอกาสวางบอลฟาเบนแชร์จะแบบมา 50-50 แต่พอเป็นแดนเบิร์นอาจจะแค่เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จอาจจะแค่20แน่นอนมันต้องมีบ้างแหละที่แดนเบิร์นเปิดบอลแล้วมันสวย แต่เปอร์เซ็นต์ที่มันเปิดสวยเนี่ยมันแค่นิดเดียวไงอาจจะ 20% 2 ลูกจาก8จาก10 ลูกอะไรอย่างนี้ นึกภาพออกไหมนี่แหละ ทำไมถึงแบบว่าทีมที่แบบว่า มีผู้เล่นที่พิเศษอะถึงมักจะชนะอย่างลิเวอร์พูลเงี้ยทำไมถึงเป็นจ่าฝูงทำไมถึงแบบว่าได้ผลการแข่งขันที่แบบดีตลอดมันคือเพราะเขามีผู้เล่นที่พิเศษอย่าง โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เวลาเขาได้บอลเนี้ยจังหวะจับบอลจังหวะออกบอลจังหวะเดียวจังหวะยิงประตูอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์ที่แบบเขาจะแปรเปลี่ยนจาก จังหวะนั้นอ่ะให้กลายเป็น บอลที่มีคุณภาพจังหวะยิงที่มีคุณภาพอาจจะกลายเป็นประตูอาจจะกลายเป็นแอสซิสต์อะไรพวกเนี้ยมันเยอะกว่าคนอื่น นึกภาพไหมอาจจะคนอื่นอาจจะได้ประมาณ 60% ซาร่าเนี่ยล่อเข้าไป 80นึกภาพออกไหมแต่ถามว่า ซาร่าเคยพลาดไหม มันก็มีแบบว่าจังหวะหลุดมาจ่อๆยิงออกไปเองก็มีหรือว่าแบบเอ้ยหลุดเดี่ยวไปยิงไม่เข้าก็มีเพราะว่ามันไปตกที่ 20% ไงที่เหลือเพราะว่ามันไม่มีใครในโลกนี้ที่แบบว่าสามารถแบบว่าจะแปรเปลี่ยน โอกาสให้กลายเป็นแบบประตูหรือเป็นอะไรพวกนี้ได้ 100% หรอกมันมีอย่างน้อยมันต้องมีเต็มที่ก็ 80-90% นะอย่างพวกต่อให้เป็นเมสซี่อะไรพวกนี้นั่นคือแบบพวกนักเตะพิเศษแล้วอ่ะ <coughs> เราก็ยังเคยเห็นแบบว่าจังหวะพลาดง่ายๆอยู่แบบโรนัลโดก็ยังมีพลาดแต่มันโอกาสน้อยมากที่เขาจะพลาดไง แต่นิวคาสเซิลของเราตอนเนี้ย มันคือ 50-50 เลย56เต็มที่ก็ 60% เงี้ย ไม่ใช่ว่านิวคาสเซิลเราเล่นไม่ดีนะในช่วงที่ผ่านมานะเล่นดีนะเปอร์เซ็นต์ในถ้าเปรียบเทียบเป็นอัตราสถิตินะเปอร์เซ็นต์ในฤดูกาลนี้การสร้างสรรค์โอกาสหรือการจังหวะเข้าไปยิงประตูเนี่ยนิวคาสเซิลเราติดอยู่ในระดับแทบจะ top 6 top 7นะของพรีเมียร์ลีกนะแต่เปอร์เซ็นต์น่ะที่จะแปรเปลี่ยนจากโอกาสที่เราได้ให้กลายเป็นสกอร์เนี่ย ต่ำมากต่ำแบบ อันดับ 16 17 ของตารางอ่ะ เพราะอะไรมันเพราะว่าคุณภาพนักเตะด้วยส่วนหนึ่งอาจจะแบบทำให้แบบว่ามีเปอร์เซ็นต์แบบที่จะแบบจะแปรเปลี่ยนสภาพฟอร์มการเล่นอะไรพวกนี้มันทุกๆอย่างมันรวมกันสมมตินึกภาพออกแบบฟอร์มการเล่นก็สำคัญก็คือแบบนักเตะปกติเล่น 40% พอฟอร์มการเล่นดีอาจจะช่วงนั้นอาจจะเร่งขึ้นมาเป็น 60-70 อะไรเงี้ยคือ แต่พอมันรวมๆกันนะเอาว่านิวคาสเซิลน่ะแปรเปลี่ยนสภาพจากโอกาสไปเป็นประตูมันทำไม่ได้ ทั้ง ฝีมือฟอร์มการเล่นและรวมถึงโชคด้วย เพราะอะไรนิวคาสเซิลของเราอะในฤดูกาลนี้ทุกคนก็รู้กันแล้วนะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะนิวคาสเซิลของเราช่วงแรกนะ เล่นไม่ดี แต่ เก็บผลลัพธ์ได้อย่าลืมนะฟุตบอลน่ะ ผลลัพธ์สำคัญที่สุดนะ เราเล่นฟุตบอลน่ะ จะสร้างแท็กติกที่มันแบบว่ามหัศจรรย์จะแท็กติกดียังไงจะแบบผู้เล่นดียังไงอะไรทุกอย่างเนี่ยสร้างขึ้นมาแบบระบบการเล่นแท็ก teamwork passion ทุกอย่างเราทำมาเพื่ออะไรครับเราทำมาเพื่อชัยชนะ เราทำเพื่อเล่นลงไปเล่นเกมอ่ะแข่งขันกับคู่แข่งให้ได้ชัยชนะเราไม่ได้ทำให้ลงไปเล่นสวยๆ นึกภาพออกไหมไม่ได้ทำลงไปให้เล่นดีและให้สวยแต่เอาเล่นเพื่อชนะทำไงก็ได้ให้ชนะนึกภาพออกไหม นั่นแหละ แต่ ถ้าสมมุติเราเล่นดีอ่ะมีแท็กติกมีทีมเวิร์กมี passion มีคุณภาพมีอะไรพวกนี้ มันดีตรงไหนครับมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ที่จะเก็บเป็นชัยชนะได้ไง ถ้าคุณไม่มีอะไรเลยอ่ะเปอร์เซ็นต์ชัยชนะที่แบบคุณจะเล่นเกมเนี้ยลงไปเล่นแบบเนี้ยเมื่อก่อนลงไปเล่นอ่ะโม่ๆซั่วๆอย่างเงี้ยโอกาสชนะของคุณอ่ะอาจจะแค่ 20% 10% 20% เวลาเจอคู่แข่งยิ่งเก่งๆเงี้ยยิ่งแบบลดลงมาอีกเหลือ 5% อะไรเงี้ย นึกภาพออกไหมโอกาสที่คุณชนะเลยไม่ค่อยมีไง แต่ถ้าคุณเล่นดีมีคุณภาพอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ชนะเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ของคุณที่จะเก็บผลงานได้จากเกมมันเยอะขึ้น นึกภาพไหมแต่สุดท้ายอ่ะถ้าเปอร์เซ็นต์มันไม่เยอะพออ่ะคุณก็ต้องอาศัยดวง ในช่วงแรกของฤดูกาลของเราในคาสเซิลน่ะเล่นไม่ดีเลย เปอร์เซ็นต์ชนะที่แบบจะเก็บผลงานจะชนะได้อะไรพวกนี้เกมกับวูฟเกมกับอะไรพวกนี้ ต่ำมาก โอกาสชนะวูฟอะไรเงี้ยที่พลิกกลับมาชนะวูฟอะไรพวกนี้ไม่ถึง 30% เลย แต่ไม่ชนะไง ผมบอกว่าตอนนั้นน่ะแต้มบุญสูงไง คือโอกาสถูกคุณน่ะแค่ 30% น่ะแต่คุณจั่วได้คุณชนะได้ตลอดอ่ะชนะได้เสมอได้ชนะได้เสมอได้อะไรเงี้ยใช่ไหมเล่นไม่ดีแต่ชนะ นึกภาพออกไหมแต่พอเล่นดีอ่ะเอ้ยเร่งเครื่องมันดีขึ้นมาแล้วนะเฮ้ยเปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ยเพิ่มจาก 30% เป็น 60% เฮ้ยชนะโอกาสชนะเยอะเลยนี่หว่า 60% แต่แม่งแพ้ว่ะ <laughs> แต่แม่งชนะไม่ได้ว่ะคือ โอกาสชนะเยอะขึ้นนะแต่จั่วได้เกลือมันแพ้อ่ะมันจั่วไม่ได้อ่ะ อันนี้คือเริ่มโชคร้ายแล้ว ทั้งที่แบบว่าคุณนึกภาพไหม ให้เลือกจับฉลากอ่ะ แผงหนึ่งอ่ะโอกาสได้3จาก10อ่ะไอ้แผงนี้โอกาสได้7จาก10อ่ะ6หรือ7ครั้งจาก10อ่ะ คุณไปจดฉลากถูกไอ้ตรง 30% อ่ะแต่คุณไปจั่วแพ้ไอ้ตรง 70% อ่ะ เนี่ยมันคืออาศัยดวงไง ไอ้เกมก่อนหลังจากนั้นอ่ะที่เราแพ้เนี่ยเสมอเอเวอร์ตัน แพ้ไบรตันแพ้เวสต์แฮมอะไรพวกเนี้ย เนี่ยโอกาสชนะเราอ่ะ โอกาสแพ้น้อยมากโอกาสชนะเนี่ยโอ้โหแบบ 60-70% เลยแต่คุณจั่วแพ้อ่ะ เนี่ยถึงบอกไม่มีดวงแต่ส่วนเกมที่เราเล่นดีอ่ะแล้วชนะได้อ่ะก็คือนี่แหละเกมแบบ ทางแบบว่า ก่อนหน้านี้ที่แบบช่วงชนะไอ้ทางฟอเรสต์ชนะทางอาร์เซนอลอะไรพวกนี้คือเล่นดีไงแล้วชนะด้วยโอกาสชนะมันเยอะขึ้นเกมแบบชนะอาร์เซนอลชนะโอกาสชนะ 50-50 จั่วได้ถูกชนะเกมกับเวสต์แฮมเนี้ยไอ้เกมกับไอ้ทางฟอเรสต์เนี่ยโอกาสชนะประมาณ 50-50 เหมือนกันชนะได้อีกอะไรอย่างเงี้ยมันคือ เข้าทางไงที่ผมบอกว่าฟุตบอลอ่ะเกมมันเข้าทางเนี้ยอะไรพวกเนี้ยมันสำคัญ มันไม่ใช่ว่าคุณเก่งอย่างเดียวแล้วแบบว่าจะไอ้นั่นได้คุณถามลิเวอร์พูลตอนเนี้ยขึ้นจ่าฝูงคุณเก่งอย่างเดียวอ่ะเก่งอย่างเดียวก็จริงแต่ มันโชคดีด้วยไงเฮงด้วยเกมไหนที่แบบว่าคนจะแบบ ไม่ควรชนะอะไรเงี้ยเกมกับทางเซาท์แฮมป์ตันเงี้ยเซาท์แฮมป์ตันเล่นโคตรดีเลยแต่ลิเวอร์พูลก็ชนะอยู่ดีอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ชนะอยู่ดีเพราะอะไรเพราะเปอร์เซ็นต์ในการชนะเขาสูงอยู่แล้วแล้วก็ ดวงดีด้วยไม่ได้จับมาจับโชคร้ายเหมือนเราอ่ะ 70% แล้วมาจับโชคร้ายที่แบบเด้งเข้าหวย ตัวซวยอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วนิวคาสเซิลของเราอ่ะช่วงนี้เปอร์เซ็นต์มันไม่เยอะ เปอร์เซ็นต์ชนะอาจจะแบบ 50-50 เล่นดีขึ้นมาแล้วนะเล่นดีทุกเกมเลยโอกาสชนะ60 70 60 70ตลอดเลยดีกว่าคู่แข่งตลอดเลย จบท้ายแพ้ จบท้ายเสมอจบท้ายแพ้คือจั่วไม่ดี จั่วไปตรงไอ้ตรงที่มันแบบว่ามันจะแพ้ง่ายๆ เกมจังหวะโอกาสยิงอย่างเงี้ย ถามกอร์ดอนยิงเงี้ยที่แบบล่าสุดเงี้ย5หลาเนี่ยโอกาสยิงเข้าเนี่ย เกิน 80% แม่งไม่เข้า โอกาสยิงของอีซักเนี่ยจับบอลลงมา5ต้องมี60แล้วลงนั้นจับบอลลงมาแล้วยิงออก เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดนเวสต์แฮมเนี่ยโอกาสยิงเปอร์เซ็นต์ของเราอ่ะ ยิงโอกาสโหม่งเข้าเป๊ะๆแบบไม่มีคนสกัดเลยอะไรเงี้ยยิงไงก็เข้าเงี้ยคือแบบมันอาจจะ 50-50 ไงแต่จับจั่วเข้าจับจั่วเข้าอย่างเงี้ยตลอดเนี่ยมันเนี่ยฉะนั้นเกมคืนนี้ที่จะเจอกับทาง Palace เนี่ย ต้องการอะไรต้องการยังไง คือสิ่งแรกที่ควรทำนะฮะ ไปจุดธูป <laughs> ไปจุดธูปไหว้พระฮะเอาจริงๆเอ็ดดี้ฮาวควรจะพาจุดธูปไหว้พระไม่ต้องเล่นอะไรนะฮะเพราะว่าผมว่าคุณภาพของเกมของเราอะ ผมว่าดี ไม่ใช่ทีมไหนอะที่ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ไม่ใช่ทีมไหนอะที่จะมามันนิวคาสเซิลเจอนิวคาสเซิลของเราแล้วจะชนะง่ายๆเอาง่ายๆเลยนะถ้าผมว่าพูดถึงว่าพวกสไตล์การเล่นจริงๆนะไม่ใช่มีทางที่แบบเปอร์เซ็นต์จะมาชนะนิวคาสเซิลของเราอะ90 10 90-10อะไรเงี้ยไม่มีแล้วในสมัยนี้นะแต่ มันจะเข้าตรงไหน มันจะเข้าล็อกตรงไหนว่า50-50เนี่ยมันจะออกไปฝั่งไหน มันจะบอลเข้าทางเราบ้างไหม จังหวะยิงมันจะยิงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของคุณภาพการเล่นทุกอย่างเราตอนนี้มัน 50-50 ทุกอย่างเลย มันลุ้นสูงต่ำทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูการอะไรพวกนี้ทุกอย่างเลยนะ เล่นดี แต่ไม่มีแต้ม มันก็คือ คุณแทงหวยอะโอกาสถูกเยอะกว่า แต่คุณแทงผิดตลอด ส่วนเล่นไม่ดีแต่มีแต้มเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ต่ำแต่คุณแบบแทงแล้วมันถูกอะแค่นั้นเอง เล่นดีเล่นดียังไงก็ได้ครับ สุดท้ายมันจุดขึ้นอยู่ที่ผลลัพธ์ สุดท้ายตัดสินที่ผลลัพธ์ เมื่อก่อนอะสตีฟบูธอะตอนเราคุมเราเป็นพ่อบูธอะเปอร์เซ็นต์ต่ำมากบางทีเรายังชนะเลย เพราะไงเพราะผมว่าแต้มบุญหนาไง โอกาสชนะ 20% 10%แม่งชนะได้อะถึงบอกว่าแต้มบุญหนามาก <coughs> ผมบอกทำไมอะ <coughs> เนี่ยมันถึงแบบว่าเป็นเหตุผลที่ทำไมอะ เลสเตอร์ตอนนั้นได้แชมป์อะพรีเมียร์ลีกอะมันถึงเป็น fairy tale อะมันถึงเป็นแบบตำนานมันถึงเป็นแบบว่าอะไรอย่างนี้ไง ผมถามหน่อยเลสเตอร์ชุดนั้นอะเก่งกว่าทีมอื่นไหม ไม่ได้เก่งกว่าทีมอื่นนะ แต่คือเปอร์เซ็นต์ชนะแต่ละเกมอ่ะ20% 40%อ่ะมันไม่ชนะตลอดไง มันถึงเป็นตำนานไง มันถึงเป็นแบบโอ้โหทำไมมันชนะตลอดได้อย่างนี้วะ เกมแบบสูสีทุกเกมเลยนะเลสเตอร์ยุคนั้นนะคุณจำได้ได้ไปดูตอนยุคที่เลสเตอร์ได้แชมป์นะสูสีทุกเกมเลยจะแพ้จะเสมอตลอดเลยพลิกชนะตลอด คือ 30-40%เนี่ยแม่งแทงหวยถูกตลอด คุณนึกภาพแบบโอกาสที่มันจะถูกแบบว่าสมมติ 50-50 เลยนะ โอกาสที่แบบ 50%อ่ะมายกกำลังไป 30 กว่าเกมอ่ะ โอกาสที่คุณจะแทงถูกตลอดเหมือนคุณเล่นไพ่อ่ะ เปิดมาแบบ2ใบอ่ะ ให้คุณแทงว่าใบไหนอ่ะ สูงกว่า มีแต้มสูงกว่า แล้วคุณแทงถูกตลอดแบบว่า 30 ครั้งติดอ่ะ 20-30 ครั้งติดอ่ะ โอกาสมันกี่เปอร์เซ็นต์เองฮะไม่มี มันน้อยมาก แต่คุณทำได้ไง มันถึงเป็นตำนานไง นึกภาพออกไหมมันไม่เหมือนกับแมนซิตี้ที่แบบได้แชมป์พรีเมียร์ได้แชมป์อะไรพวกนี้มันคือ เขาทำให้เปอร์เซ็นต์อ่ะ มันสูงขึ้นมามากแล้วนึกภาพออกไหมมันสูงขึ้นมามากมันแบบโอกาสที่แมนซิตี้ชนะแต่ละเกมอ่ะมัน 80% 90%แล้ว โอกาสที่คุณจะจั่วไพ่10ใบแล้วคุณจะมีผิดใบเดียวอ่ะแล้วคุณจะจั่วถูกออกมาติดต่อกันนะสัก 5-6 ครั้ง 7-8 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าเยอะไงมันถึงไม่ได้เป็นตำนานไงมันถึงแบบว่าเอ้ยมันเรื่องปกติไงมันก็กลายเป็นว่าเรื่องปกติว่าทำไมแมนซิตี้ไม่ได้แชมป์เป็นเรื่องปกติว่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมทีมใหญ่ๆได้แชมป์ปกติวะเพราะว่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะชนะอะไรพวกนี้เขาสูงกว่าไงส่วนนิวคาสเซิลของเราตอนนี้ 50-50 ก็อย่างที่บอกฮะเกมนี้คืนนี้จะเป็นยังไงฮะรูปแบบการเล่นผมว่าสูสี แต่ฟุตบอลจะออกทางไหน จุดธูปอะฮะ <laughs> ไหว้พระเอาครับเนี่ยมีใครมีพระอะไรก็ได้จุดธูปไปครับคืนนี้ว่าไม่รู้จะเล่นดีแค่ไหนนะไม่รู้จะเล่นเอาชนะได้หรือเปล่าเกมนี้นะก็มาลุ้นกันไปครับว่านิวคาสเซิลของเราตอนนี้มันช่วงเอาแน่เอานอนไม่ได้ ถ้าจะทำให้แบบดีขึ้นยังไงครับวิธีแก้ไขตลาดนักเตะมกราเนี่ยก็ซื้อใหม่ซะซื้อปีกขวาซื้อใครที่มันบอกว่ามาช่วยทีมได้อะให้มันเยอะกว่านี้ ไอ้ทางบอตแมนเนี้ยก็กำลังจะกลับมาเงี้ยก็อาจจะช่วยมาก็ช่วยเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นจากไอ้ที่ 50% 40% ก็อาจจะเพิ่มมาเป็น 60-70% อะไรเงี้ยขึ้นมาให้แบบเยอะขึ้นเนี่ยถ้ามันจะซวย วิธีการเดียวที่เราจะทำได้ก็คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้มันมากขึ้นเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้มันมากขึ้นแต่ว่าช่วงที่ยังเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เนี่ย ก็อาศัยโชคอะครับคืนนี้ <laughs> ลุ้นอะไรไม่ได้ครับลุ้นโชคให้มันแบบคอนเข้าข้างเรามั่งไม่แบบว่ามีบอลกระชอกกระชอกไอ้มงเตะมุมมาเหมือนที่เราชนะไอ้ทางฟอเรสต์อะโยนมาเตะมุมให้มันเข้าทางอะไรเราบ้างหรือว่าให้มันมีจังหวะแบบโอกาสปีนเข้าก็แบบ ไม่ได้ขอให้แบบว่าโอกาส 10% ให้เรายิงไกล35หลาเข้าให้แบบฟาเบียนแชร์ลุกขึ้นมา40หลายิงเข้าไปนะโอกาสเข้าแค่ 2% เงี้ยยิงเข้านะคือโอกาสที่มันควรจะเข้าอ่ะ ก็ให้มันเข้าหน่อย โอกาสที่แบบหลุดเดียวไปแบบโอกาสเข้าแบบ 50-80% อะไรเงี้ยก็ยิงให้มันเข้าหน่อยไม่ใช่มันจะไปออกหวยไปออกไอ้ตรงที่มันจุดมันจะเฟลตลอดอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับมีโอกาสก็ทำให้ได้ครับคืนนี้ผมว่าแน่นอนว่าทุกเกมนิวคาสเซิลของเราตอนนี้ในการเล่นนะมันจะมีโอกาสทองที่จะขึ้นทำประตูมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นแน่นอนแค่ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าซึ่งในช่วงเกมที่ผ่านมา หรือบางเกมในก่อนหน้านี้เราทำไม่ได้ไง หวังว่าอะไรๆมันจะดีขึ้นครับเราไม่ได้ขอให้นิวคาสเซิลแบบมีโชคเข้าข้างแบบโอ้โหทุกอย่างทำอะไรดีไปหมดนะ ขอแค่ไม่โชคร้ายจนเกินไปก็พอครับในคืนนี้ครับมาลุ้นกันไปครับช่วง 4 ทุ่มครับเจอกับทางคริสตัลพาเลซครับว่าทีมเราจะเป็นยังไงนะส่วนประมาณนี้ก็มาดูไอ้เรื่องอื่นๆของในข่าวสารของฟุตบอลนะก็มีทางอะไรอ่ะ ไอ้ ก่อนหน้านี้มีข่าวใช่ไหมของ Time The Times ที่มันลงข่าวที่ช่วงวันสองวันนี้ที่แบบว่าจะมีการยื่นมติ ให้ทางพรีเมียร์ว่าแบบว่าไอ้ทางกฎหมาย ของทางรัฐบาลอังกฤษว่าจะให้แบนพวก เจ้าของสโมสรที่มาจากแบบมาจากอะไรเขาบอกว่าเป็น statement state fund อ่ะคือเป็นได้เงินก้อน มาง่ายๆครับพูดเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยมันคือการมีประเทศทั้งประเทศอะมาเป็นเจ้าของสโมสรน่ะจะแบนพวกนี้ออกไปก็มันแน่นอนมันตรงๆก็คือทางแมนซิตี้กับทางนิวคาสเซิลใช่ไหมแต่เขาบอกว่านิวคาสเซิลกับแมนซิตี้มันไม่โง่หรอกเราทีมเราไม่โง่หรอกคือการผ่านมาแล้วเราผ่านมาแล้วว่าแบบว่ามันไม่มีทั้งสองทีมมันไม่ใช่ state fund มันเป็นแค่กองทุนหรือว่าเป็นอะไรของแบบ แยกออกมาจากประเทศมันไม่ได้มีกับว่าทางรัฐบาลของประเทศนั้นจะสามารถมีสิทธิ์มาสั่งการอะไรพวกนี้มันทำไม่ได้ มันคือเขาเรียกว่าข่าวเนี่ยผมขี้เกียจแปลด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นแค่ข่าวปั่นขึ้นมาจาก นักข่าวคนเขียนนะมันเป็นพวกขวาจัด ที่แบบเกลียดทางพวกเงินทุนตะวันออกกลางอะไรพวกนี้ก่อนหน้านี้เราก็รู้นะตอนเทคโอเวอร์มันจะมีพวกฝ่ายที่แบบอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็พวกนี้มันก็จะเป็นแบบว่าพวกแฟนบอลทีมของพวกทีมใหญ่ๆทีม toxic เก่าอาจจะเป็นพวกทีมสีแดงๆทีมอะไรพวกเนี้ยเรารู้กันอยู่แล้วแหละแต่พวกนี้ก็เลยเขียนเข้ามาปั่นๆแบบว่าเนี่ย anti ซาอุบ้าง anti อะไรพวกนี้บ้างอะไรบ่อยๆอะที่เราเห็นนะฉะนั้นข่าวนี้มันแทบจะไม่มีอยู่แล้ว ข่าวอะไรให้แบบ มันไม่มีอะไรให้แบบว่ามาประเด็นเลยแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นจากข่าวนี้มันคืออะไรข่าวนี้มันคือเกม การเมืองนอกสนามของทางฟุตบอลพรีเมียร์แต่ละทีมแล้วกันผมบอกอะ แต่ละทีมอะไม่ศัตรูกันทั้งนั้น เขาอยากเห็นแต่ละทีมล่มจมกันทั้งนั้นไม่ใช่แบบว่าอยากเห็นคู่แข่งแล้วล่มจมชิบหายกันไปเลยไม่ใช่แบบว่าแบบเป็นทีมแบบแต่ละทีมรักกันแบบว่าเป็น sport club เป็นอะไรพวกนี้แบบรักกันนะแน่นอนอ่ะในฐานะแฟนๆอ่ะคุณมีสมมติว่า คุณมีแฟนๆเป็นเพื่อนๆกันอ่ะทั้งแก๊งคุณอ่ะเดี๋ยวก็แฟนแมนยูบ้างแฟนลิเวอร์พูลแฟนอะไรพวกนี้แฟนอาร์เซนอลแฟนอะไรพวกนี้เยอะแยะใช่ไหมทุกคนเราเป็นเพื่อนกันไงเราแบบว่าบัฟกันฟุตบอลอ่ะเรารักกันดีอะไรเงี้ยเราก็ เฮฮากันไปตามเรื่องทีมไหนแพ้ชนะแล้วก็แบบบัฟกันไปอะไรสนุกสนุกใช่ไหมอันนี้ไม่ได้เป็นอะไรเป็นเพื่อนกันไงส่วนนักเตะ ผู้จัดการอะไรพวกนี้เขาก็แบบบางทีเขารู้จักกันนักเตะเนี่ยเราเล่นเห็นเต็มที่ในเชลซีเจอทีมอื่นๆอะไรเงี้ยนักเตะเขารู้จักกันเชลซีเจอกับไอ้ลิเวอร์พูลเจอกับ เรอัลมาดริดเงี้ย จูดเบลลิงแฮมอะไรพวกนี้มันเทนอาโนมก็เพื่อนกันทั้งนั้นเนี่ยพวกเนี้ยนักเตะลงไปเล่นอ่ะเต็มที่ ในสนามเขาก็สู้กันในสนามไป นอกสนามเขาก็เป็นเพื่อนกัน ผู้จัดการก็เหมือนกันเขาก็จับมือกันอย่างนี้เราเล่นสนามก็แบบเป็นกีฬา <coughs> แต่ในฐานะของผู้บริหารน่ะ เจ้าของทีม ผู้บริหารทีมพวกนี้ เขาไม่เห็นเป็นเพื่อนนะ มันเป็นคู่แข่งทางธุรกิจอ่ะ มันเป็นศัตรูกันนะเรียกว่าเป็นสงครามกันเลยก็ได้นะแต่ละจริงๆอ่ะแต่ ฐานะของแต่ละสโมสรนั้นมันเป็นระดับแบบศัตรูคู่แข่งกันเลยอ่ะ ถ้าทำอะไรที่มันทำให้แบบว่าศัตรูคู่แข่งเสียเปรียบชิบหายได้เนี่ยเขาทำเต็มที่ เอาให้ล่มจมอันนี้นะมันถึงแมนซิตี้มันถึงโดนแบบว่าพวกทีมใหญ่ๆแต่ละทีมมันพยายามจะแบบว่า กีดพยายามจะแบบว่ามีอะไรก็ได้นอกสนามจะฟ้องร้องจะทำอะไรพรีเมียร์ลีกถึงฟ้องร้องกระจายไง เพราะแต่ละทีมมันไม่ได้แบบว่าเห็นผลประโยชน์ของแต่ทีมเป็นหลักแต่อยากเห็นย้ายทีมมาชิบหายกันไปทั้งนั้น แต่ส่วนในฐานะแฟนบอลในฐานะนักเตะเนี่ยเราก็เต้นกันไปตามสนามเราดูแค่ในสนามไง การแข่งขันกันในสนามก็แบบนึงการแข่งขันนอกสนามก็แบบนึงนอกสนามเนี่ยจะอาจจะมันไม่ขาวมันเทาๆมืดๆไปเลยก็มีเล่นกันแบบว่าวงในอะไรก็มีแต่ในสนามก็แข่งกันไปหน้าสนามมันหน้าฉากแบบนึงอะไรนะ ฉะนั้นแบบว่าผมก็เห็นอะว่าแบบว่าการที่แบบว่าจะมาบัฟทีมคนอื่นแบบ เฮ้ยมึง state-owned ไม่แฟร์อะไรอย่างเงี้ยมึงแบบเงินทุนเยอะไม่แฟร์อะไรเงี้ยซึ่งมันว่า ทุกวันนี้อเมริกาก็มาคุมแบบอังกฤษทำไมถึงอังกฤษแบบว่าเจ้าของอเมริกาถึงมาซื้ออังกฤษได้อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะแบบว่าลงทุนมั่วๆซั่วๆอะไรแบบเต็มที่แบบก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าพอเป็น state-owned มันต่างกันตรงไหนมันก็เงินทุนเหมือนกันใช่ไหม แต่ไม่มีปัญหาไงเพราะว่าเงินทุนมันเยอะเกินไปหรือว่ายังไงหรือว่ากลัวมีรัฐบาลอะไรมาเกี่ยวข้องวันนี้ผมไม่เข้าใจนะแบบว่าแต่แน่นอนอ่ะเรื่องกฎหมายอ่ะ ไอ้ตรงมติอะไรตรงนี้มันไม่ผ่านอยู่แล้วมันมีข้อแบบขัดแย้งเยอะแยะดูทางพรีเมียร์ก่อนหน้านี้กฎ APT อ่ะ ไม่ผิดกฎหมายอ่ะตัดสินว่าผิดกฎหมายแล้วไหม ยังไม่สนใจเลยไม่ยังโหวตผ่านยังขอใช้ต่อเลยเห็นไหม ถ้าผิดขนาดผิดกฎหมายยังใช้ต่อได้อ่ะและอันนี้มันไม่ผิดกฎหมายแล้วคุณจะโหวตให้มันคุณจะไปโหวตให้มันผิดกฎหมายอ่ะ ยังยิ่งตลกเข้าไปใหญ่ครับยิ่งข่าวนี้ครับถ้าไม่มีมวยมูลอะไรหรือว่ามีอะไรให้ไม่แปลเลยครับฉะนั้นถ้ามีเพื่อนๆแบบว่า กังวลใจว่าเอ้ยต่อไปนะจะมีทางอังกฤษรัฐบาลอังกฤษจะมาแบนพวกแบบว่าซาอุแบนอาบูดาบีแบนอะไรพวกนี้นะออกจากพรีเมียร์ลีกไม่ให้มาคุมเป็นเจ้าของอะไรพวกนี้บังคับให้นิวคาสเซิลเจ้าของนิวคาสเซิลเจ้าของแมนซิตี้ต้องขายทีมออกไปนะ ไม่มี ถ้าสมมุติว่าซาอุหรืออาบูดาบีมันไม่บอมไม่ไประเบิดบอมเหมือนแบบที่ไอ้นั่นน่ะเหมือนที่ไอ้ รัสเซียทำอ่ะ ไม่มีนะครับไม่มีแน่นอน 100% บอกได้คำนี้เลยเพราะว่าเงินทุนที่แบบว่ามันสำคัญมากกว่าเงินทุนที่เขาจะมาพัฒนาประเทศพัฒนาสโมสรอะไรเงี้ยอยู่อังกฤษอ่ะอยู่ดีมีคนเอาเงินมาให้อ่ะ มาพัฒนาพื้นที่พัฒนาเมืองพัฒนาพวกนี้ให้อ่ะ ทำไมจะไม่เอาเงินทุนแม่งมหาศาลเป็นพันๆล้านเป็นหมื่นล้านเนี้ยไปสร้างงานสร้างอาชีพสร้างอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายเนี่ย สร้างเอาความเจริญมาให้เอาอะไรมาให้อย่างเงี้ย อังกฤษประเทศอังกฤษแม่งได้เต็มๆ ใครอยู่ดีกูจะไปแบนเงินทุนออกจากประเทศทำไมลงทุนกูประเทศกูทำไม ใช่ไหม นั่นมันแทบไม่ต้องคุยเลยอันนั้นเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยครับผมก็มาแค่มาเราก็แค่ไม่ต้องสนใจเรื่องนี้อะไรมากมาดูเกมการแข่งขันในคืนนี้แล้วกันที่เหนือนอกจากนั้นก็มีข่าวสารว่าแบบว่าทางสเวน วอตแมนตอนนี้ก็ได้กลับมาซ้อมกับทีมแล้วนะก็ ดูแววแล้วก็จะดีขึ้นก็จะกลับมาพร้อมลงเล่นกับทีมในช่วงประมาณผมว่าน่าจะเลื่อนๆตอนนี้นี่ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้ละเบาๆน่าจะแบบว่ากลับมาได้เต็มที่ก็น่าจะประมาณช่วงมกราหรือปลายเดือนธันวานะฮะช่วงนั้นก็มาดูกันไปว่าทีม จะพร้อมแค่ไหนและช่วงธันวามกราเนี่ยจะเสริมทีมได้ยังไงบ้างนะครับส่วนเกมคืนนี้ ทางคริสตัลพาเลซก็นั่นแหละครับ แนะนำว่า ในเรื่องของแท็กติกอ่ะ ถ้าจะพูดในเรื่องของแท็กติกเรื่องของเทคนิคอลเรื่องของอะไรพวกนี้นะ สูสีครับ ทั้งสองทีมจะอาจจะคุยกันก็ได้ว่าเรื่องระบบของแต่ละทีมยืนกันยังไงวิ่งเข้าใส่กันยังไงอะไรเงี้ยมันพูดได้หมดอ่ะ แต่สุดท้ายอ่ะ ตัดสินกันที่จังหวะของเกม มีจังหวะทั้งสองทีมจะมีโอกาสมีจังหวะแน่นอนแต่ทีมไหนจะฉกฉวยโอกาสได้มากกว่าจากเปอร์เซ็นต์ที่เกิดขึ้นน่ะ คือทีมที่จะชนะในคืนนี้ฮะ ลุ้นกันไปครับส่วนนิวคาสเซิลเราในฐานะแฟนๆครับ ไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรเยอะครับจุดธูปอย่างเดียวฮะคืนนี้ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับคืนนี้ตอนช่วง 4 ทุ่มครับว่านิวคาสเซิลเราจะเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสาลิการิมรั้วด้วยนะครับเดี๋ยวมาคุยกันในทาง Facebook หรือทาง YouTube ได้นะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ
ชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้สาลิการิมรั้วด้วยนะคะ